สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วพี่น้องครับอ้ายแหบแซ่บมั่วมาแล้วครับผมมื้อนี้พี่น้องกับมาพ้อกันครับอ้ายแหบครับตอนแลงๆเสียมคำหลังเลิกงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้เฮ็ดงานกับเมื่อไหร่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ้ายแหบก็ได้แกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่พี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่เบิ่งครับเบิ่งไข่ยังมันห่อนอยู่ดิพี่น้องไอ้ทวนๆเนี่ยอืมโอ้หอมครับพี่น้องเอ้ยสูตรตากล้องคือเก่าแหละพี่น้องมื้อนี้ตากล้องมันจัดให้เราพี่น้องเนาะพ่อเฒ่าส่งหน่อไม้ส้มมาให้พี่น้องหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนั่นแหละอืมหอมคักมึงผักผักคุณตู เอิ้นแบบสุภาพเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวมากับแล้วก็ดอกกระเจียวมาเกี่ยมเนาะมื้อนี้แล้วก็มื้อนี้มีเวลาหนึ่งเข่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ทิบเข่ากองใหญ่คือเอาล่ะนี่ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องไอ้ทวนๆนี่เขาล่ะเอาบ่ต้องเว้าหลายดอกพี่น้องมันดึกแล้วมันสิอิ่มก่อนนะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้องอืมคำเขาคำใหญ่จำเบะแล้วอืมอืมอืมคือสมอำลำดีเลยพี่น้องอืมอืมสดน้ำนะอืมเอาว่ะโอ้ขอท้ายอยู่พี่น้องอืมผักคุณตัวอืม ฮ้อนเอาแล้วพี่น้องช่วงนี้ ฝนมาตกสองสามมื้อ ผักตัว โอ้น้ำไม่สมกับพอดีด้วยมั้ง มันโดนได้กินเทียนแล้วเสียแป๊บ เนาะ ทำเบี้ยไป ใครนี่มา อืม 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 อย่างแซ่บพี่น้อง ข้างไปได้พี่น้องเลย ห่อนหลายสองสามมือละ ฝนมาตก ของใครนี่ไหมครับ ของใคร แซ่บดีพี่น้อง รายการนี้พี่น้อง เบียร์ เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดน้ำผักคุณตูนี่แหละ เนื้อกินบ้านเฮานี่แซ่บเบิด เฮ็ดงานใหม่เมื่อยนี่แฮ่งคักพี่น้องเอ้ย นี่ครับ คักอีหลีพี่น้องของกินมาเขาเขาเก็บเบิดตีครับพี่น้องโอ้ แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย ไม่แซ่บธรรมดาเลยแซ่บคักแซ่บเนี่ย ตำเปีย บ่เปิดก็บ่อยากเศร้าอ่ะ อืมแซ่บครับพี่น้องเมนูนี่ เอ้า ว้า แซ่บอีหลีนี่แหละบ่ได้แซ่บอีหลีเอ้า สุดท้ายนี้อ้ายแหบก็ขอประทานอภัยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อันไหนที่บ่ควรแล้วก็ อันไหนที่บ่สุภาพก็ อ้ายแหบก็ขอประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็คอมเมนต์มาให้เนี่ยครับเพื่อสิได้ปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับสุดท้ายนี้แอมก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ให้เก่าได้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งครับพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากอ้ายแหบแซ่บมั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็สมมาพระควรแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอา ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ